แล้วการเป็นเด็กเนี่ยมันยังมีความสับสนอยู่อย่างหนึ่งครับผมที่มันเกิดขึ้นในตัวของเขา ก็คือคุณครูพูดอย่าง คุณแม่พูดอย่าง คุณพ่อสอนอย่าง เพื่อนอีกอย่าง สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับผม น่าแปลกนะครับผมที่เรามักจะเคยได้ยินหรือเราอาจจะเคยเป็นคนพูดเองด้วยซ้ำว่าเป็นเด็กเนี่ยมันง่ายครับผม ต้องลองโตมาก่อนแล้วจะรู้ว่าความยากลำบากเป็นยังไง เพราะว่าพอเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันจะมีภาระมันจะมีหน้าที่หรือว่าความรับผิดชอบต่างๆมากมายเลยที่เด็กไม่มีแล้วก็เด็กจะไม่มีวันเข้าใจด้วย ผมอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ลองนึกภาพตามหรือว่าชวนคุณพ่อคุณแม่คิดตามผมดูนะครับว่า เด็กเนี่ย เอ่อเขาไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอย่างที่เราคิดเหมือนกัน เนื่องจากว่าความยากหรือว่าความลำบากในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นวัยผู้ใหญ่หรือว่าวัยเด็กเองก็ตามเนี่ย เรามีความเครียดเหมือนกันครับผม ความเครียดหรือว่าความรู้สึกเครียดในในในตัวของเราเนี่ยมันไม่ต่างกันนะครับผมมันต่างกันแค่เรื่องเท่านั้นเอง ผู้ใหญ่เราอาจจะเครียดเนี่ยเรื่องงานเรื่องเอ่อ ธุรกิจเรื่องเงินเรื่องสุขภาพเด็กเนี่ยเขาไม่ได้เครียดเรื่องแบบนั้นแต่เขามีความเครียดเหมือนกัน เครียดในเรื่องการเรียน เครียดในเรื่องเพื่อน เครียดเรื่องตัวเองเครียดเรื่องครอบครัวเรื่องคุณพ่อคุณแม่ สิ่งหนึ่งที่จะมาย้ำหรือว่าจะมา ยืนยันได้ครับผมว่าเด็กเขาก็มีความเครียดเหมือนกัน แล้วเขาก็ไม่รู้จักวิธีการบริหารความเครียดไม่ต่างจากเราที่เป็นผู้ใหญ่ ก็คือ เด็กอายุ สิบสอง สิบสาม ก็เป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะครับผม พวกเขาเริ่มคิดถึงการฆ่าตัวตาย ก่อนที่จะเข้าวัยรุ่นหรือกำลังที่จะเข้าวัยรุ่นด้วยซ้ำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันล้วนมาจากความเครียดทั้งนั้นครับผม ดังนั้นการเป็นเด็กบางทีมันไม่ง่ายเลย พอผมถามว่าเด็กเนี่ย เขามีปัญหาอะไรบ้างที่เขาเครียดคุณพ่อคุณแม่ก็จะตอบผมว่าเขามีปัญหาที่เขาเนี่ยไม่เชื่อฟังเลยเขาเนี่ยมีข้ออ้างให้กับทุกอย่างในชีวิตของเขา เขาเนี่ยติดเกมเขาเนี่ยนอนตื่นสายไม่ยอมทำอะไรเลยขี้เกียจมากๆพอคุณพ่อคุณแม่คิดแบบนี้หรือบอกสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นปัญหาของลูกหรือว่าเป็นปัญหาของเด็กเนี่ย ผมอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าสิ่งเหล่านี้ที่คุณพ่อคุณแม่เพิ่งบอกออกมาเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาของเด็กนะครับ มันเป็นปัญหาของเราครับผม ลูกติดเกมเป็นปัญหาของเราครับ ลูกไม่ฟังคือปัญหาของเราลูกไม่ยอมตื่นนอนตื่นสายหรือว่าขี้เกียจเนี่ย มันก็เป็นปัญหาของเรา ลองนึกดูดีๆครับผมเพราะว่าปัญหาของพวกเขาจริงๆแล้วเนี่ยมันคือปัญหาที่ว่า พี่หยาง หรือว่าเขาอาจจะเคยมาคุยกับคุณนะผม จะทำให้เพื่อนยอมรับเราเนี่ย เราต้องทำยังไง จะให้เพื่อนรักเราเนี่ยให้เขาชื่นชมเราเนี่ย ต้องทำยังไง ตอนนี้เนี่ยใกล้จะสอบแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าเขาเครียดมากๆเขากลัวว่าตัวเขาเนี่ยจะทำไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกัน คุณพ่อคุณแม่รักใครมากกว่ากัน ทำไมคุยกับเราชอบใช้น้ำเสียงแบบนี้ แต่คุยกับน้องใช้น้ำเสียงอีกแบบหนึ่ง ทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงเป็นแบบนี้ อันนี้คือความเครียดที่เขามี ความเครียดว่าคุณครูเนี่ยทำไมชอบจับผิดเขา ทำไมคุณครูเนี่ยไม่ไม่ได้ใส่ใจ ทำไมคุณครูชอบลงโทษ ทำไมคุณครูไม่มีเหตุผล สิ่งเหล่านี้นะครับผม มันเป็นความเครียดที่น้องๆเขามี แล้วพอเรามีการมองปัญหาที่มันต่างกันนะผม มันเลยอาจจะทำให้เราคิดว่าเด็กจริงๆแล้วเนี่ย มันก็แค่เรียน มันก็แค่เล่น แล้วมันไม่มีอะไร ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่มีภาระอะไร เขาไม่น่าจะยาก การเป็นเด็กมันเลยง่ายในสายตาเรา แต่พอเราเนี่ยได้รับฟังปัญหาของน้องๆเขาหรือว่าของลูกเราเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าจะสอนให้เขามีความคิดในการมองปัญหาของพวกเขาเองเนี่ย มันไม่ง่ายเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นผมอยากจะชวนคุณพ่อคุณแม่คิดต่อครับผม ว่าพอเรามองปัญหาไม่เหมือนกันเนี่ย คนละด้านเลยเนี่ย คุณคิดว่าในการที่จะสอนให้เขาเป็นผู้ใหญ่ได้เนี่ย คุณคิดว่าคุณจะแก้ปัญหาของใครก่อน ปัญหาที่คุณคิดหรือว่าปัญหาที่เด็กกำลังมีที่เขาเนี่ยไม่เคยเดินมาบอกเราเลย การที่เขาไม่เคยเดินมาบอกเราเลยเนี่ย มันมีหลายสาเหตุนะครับผม แต่สาเหตุสำคัญสำคัญเนี่ย มันก็คือเขาไม่รู้จะเล่าให้คุณฟังทำไม พอเขาอาจจะคิดว่าเล่าให้คุณฟังมันก็เหมือนเดิม คุณจะโยกเขาเนี่ยไปที่ปัญหาที่คุณกำลังเห็นอยู่ แต่เราเนี่ยไม่เคยที่จะเดินเข้าไปในปัญหาของเขา นั่งลงข้างๆเขา พูดคุยกับเขา แล้วก็พาเขาเนี่ยออกจากปัญหา เพราะถ้าเกิดเด็กเนี่ยออกจากปัญหาได้ของเขาเองนะครับผม เขาจะพร้อมในการแก้ปัญหาเหล่านี้ ที่เราที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยกำลังมองเห็นอยู่ตอนนี้ แล้วการเป็นเด็กเนี่ยมันยังมีความสับสนอยู่อย่างหนึ่งครับผม ที่มันเกิดขึ้นในตัวของเขา ก็คือคุณครูพูดอย่าง คุณแม่พูดอย่าง คุณพ่อสอนอย่าง เพื่อนอีกอย่าง สิ่งที่เขาได้รับมา ไม่ว่าจะเป็นคำสอนเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลเอ่ย มัน มันเป็น มันเป็นเหมือนมรสุมที่มัน ที่มันหมุนอยู่ในตัวของเขาครับผม แล้วเขาก็จะเกิดความสับสนในชีวิต สิ่งที่จะพาเขาออกมาได้เนี่ยคือความสัมพันธ์ที่คุณมีกับเขา แต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันมักจะมาจากเพื่อนของเขา ที่มีปัญหาคล้ายๆกัน ที่เราเองก็รู้อะผมว่าเพื่อนเขาจะให้คำแนะนำที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม แต่คุณลืมไปว่าการที่จะพาคนออกมาได้เนี่ย มันจะต้องมีสะพานที่มันพาดเข้าไปในตัวของเขา แล้วเพื่อนของเขาทุกคนเนี่ยที่เขารักเนี่ยมักจะมีทุกคน แต่เราเองที่เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นคุณครูเนี่ยเราจะไม่มีครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ได้มองถึงความสัมพันธ์มาก่อน เรามองถึงประโยชน์หรือว่า คุณค่า value ของบทเรียนหรือคำสอนที่เราจะให้เขาอย่างเดียว สิ่งนั้นน่ะมันจะไปไม่ถึงเพราะคุณขาดสะพานความสัมพันธ์ที่จะเข้าไปวางสิ่งนี้ แต่พวกเพื่อนเขาเนี่ยมีแต่สะพาน แต่เขาไม่มีประสบการณ์หรือไม่มีความรู้ คุณเห็นไหมครับผม สิ่งที่มันขาด ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับผม ดังนั้นเนี่ย คำสอนพวกคุณมีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องไปหาวิธีหรือว่าหาคำสอนอะไรมากมาย คุณแค่สร้างสะพานนั้นเพื่อเข้าไปวางบทเรียน ในตัวลูกของเรา แล้วเขาเนี่ยก็จะเข้าใจหรือว่ามีความชัดเจนกับชีวิตของพวกเขามากขึ้น เพื่อที่จะพร้อมในการแก้ปัญหาที่คุณกำลังเห็น ไม่ว่าจะติดเกม ไม่มีความรับผิดชอบ ขี้เกียจนอนตื่นสายอะไรก็ตามครับผม เพราะตอนนี้ข้างในตัวเขายังสับสนอยู่เลย เขาเนี่ยจะมาแก้ปัญหาสิ่งที่คุณมองเห็นหรือสิ่งที่เรากำลังมองเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยได้ยังไงครับผม สรุป การเป็นเด็กไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับผม